วิลซี่เมืองสับปะรังเคที่แสนสงบสุขและงดงาม พวกเขาหารู้ไม่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันดึกดื่อยน่าขยะแขยง และไม่งดงามอย่างยิ่ง พวกมันมาเพื่อทำลายชีวิตและกัดกินทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับนี่คือช่อง bagman หนังที่ผมจะมาเล่ามีชื่อเรื่องว่า Slither หนังปี 2006 เริ่มมาที่นายตำรวจทั้งสองนายบิลกับวอลลี่กำลังออกเวรตรวจตาตามชานเมืองตามปกติ จากนั้นมันก็ได้มีสะเก็ดดาวตกลงมาจากชั้นบรรยากาศเช้าวันรุ่งขึ้นครูสาวหน้าสวยที่มีนามว่าสตาร่ากำลังสอนหนังสือเด็กนักเรียนตามปกติ แต่เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่ได้สนใจที่ครูสอน แต่กลับสนใจตัวครูซะมากกว่า เยิ้มเลยทีเดียว หลังจากนั้นสตาร่าก็กำลังจะกลับบ้าน ก็ได้มีครูหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาจีบเธอ เกณฑ์หนุ่มใหญ่ฐานะดีสามีของเธอก็ได้มากระชากตัวเธอออกไป เธอบอกกับเขาว่าเขาก็แค่มาขอยืมรายงานเท่านั้นเอง แต่เกณฑ์ก็ได้บอกกับเธอว่า
ผมรู้ที่แท้จริงแล้วเขาต้องการที่จะมายืมอะไร แต่ผมไม่ให้เขาหรอก
กลางดึกคืนนั้นเกณฑ์พยายามที่จะมี something กับเธอ แต่เธอก็บอกกับเกณฑ์ว่ายังไม่อยาก something ตอนนี้ เกณฑ์จึงโมโหและแต่งตัวออกนอกบ้าน ก่อนที่จะบอกกับเธอว่า
ผมจะออกไปเดินเล่น
เขาได้นั่งดื่มอยู่ที่บาร์และพบกับแบนด้ากิ๊กเก่าวัยมัธยมของเขา เกนกับแบนด้าจึงจะเข้าไปทำอะไรกันบางอย่างในป่า อย่างเช่น ดูรูปสลักบนต้นไม้ ก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกับไข่บางอย่างที่มีตัวอ่อนปรสิตพุ่งเจาะกลางหน้าอกของเกลนมันได้เข้าไปชอนไชในสมองเพื่อทำ something กับร่างกายของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับมาที่บ้านเจอกับภรรยาสาว สตาร่าพยายามง้อขอคืนดีเขาเรื่องเมื่อคืน แล้วเขาทั้งคู่ก็ได้หอมแก้มกัน จากนั้นสตาร่าก็ไปโรงเรียนพูดคุยโวกับเพื่อนร่วมงาน ว่าสามีของเธอดูกระปรี้กระเปร่าเหมือนกับคนใหม่เลย ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เกนไปเดินห้างสรรพสินค้า เขาเหมาซื้อเนื้อจนแทบจะหมดห้าง จากนั้นสตาร่าเดินทางกลับมาที่บ้าน เธอถามกับเกนว่าคุณล็อกห้องประตูใต้ดินทำไมคะเนี่ย ก่อนที่เขาจะแก้ตัวไปว่า
โอ้ที่รัก มันใกล้วันเกิดของคุณแล้ว ผมมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยบอกคุณทีหลัง
กลางดึกคืนนั้นอาการของเขาก็กำเริบแย่ลง เขารู้สึกหิวจนแทบคลั่ง เขาเดินไปหาที่สตาร่ากำลังยืนอาบน้ำอยู่ แต่เขาก็ไม่กล้าทำร้ายเธอ เขาจึงรีบออกจากบ้านแล้วไปกระซวกแบนด้าเพื่อนเก่าของเขาแทน สตาร่าได้เดินทางมาที่งานเลี้ยงตามนัดที่ไว้กับแกลนแต่เขาก็ชวดไม่ได้มางาน เธอจึงพบกับบิลและพูดคุยกันเรื่องสมัยมัธยม สตาร่ากลับมาที่บ้านและพบว่าใบหน้าของเกลนมันยับยุยี่จนแทบดูไม่ได้ เธอจึงถามเขาว่าคุณไปเดินใครกระทืบมาคะเนี่ย ก่อนที่เขาจะบอกกับเธอว่า
พอดีผมโดนผึ้งรุมต่อยมานะ แต่ผมไปหาหมอมาแล้ว เขาบอกว่าผมแพ้ผึ้ง
เช้าวันรุ่งขึ้นสตาร่าโทรไปถามหมอเกี่ยวกับอาการป่วยของเขา แต่หมอก็ได้บอกว่าไม่เคยเจอแกนมาเป็นเดือนแล้ว มันก็เลยทำให้เธอถึงกับอึ้งและสงสัยว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เกนเอาเนื้อมาให้กับแบนด้า เธอถูกเขาจับล็อกและมาขังไว้ในโรงนาแห่งหนึ่ง เธอหิวกระหายจนแทบคลั่ง แล้วก็ไม่ว่าเธอจะกินเนื้อไปสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักคำว่าอิ่ม กลางดึกคืนนั้นบิลกับวอลลี่ก็มาหาสตาร่าที่บ้าน เพื่อมาสอบถามเธอเรื่องเกลนเพราะว่ามีคนเห็นเขาอยู่กับแบนด้าเป็นคนสุดท้าย สตาร่าจึงรู้สึกช็อกอย่างมาก ก่อนที่ตำรวจบิลกับวอลลี่จะนั่งรถออกไป เธอจึงเดินเข้ามาในบ้านและพังประตูห้องใต้ดิน แล้วก็ได้พบว่าข้างในนั้นมีซากสัตว์อยู่เต็มไปหมด เธอจึงโทรหาบิลให้ย้อนกลับมา ก่อนที่เกนจะเข้าถึงตัวเธอและพูดว่า
ฉันคงจะปล่อยเธอไม่ได้แล้วล่ะ
<laughs> ในขณะที่เกนกำลังจะกระซวกเธอนั้น บิลกับตำรวจคนอื่นๆ ก็ได้ย้อนกลับมาช่วยเธอไว้ได้ทัน ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในความมืด พร้อมสลัดแขนปลาหมึกโชว์ให้ดูอีกหนึ่งที 3 วันต่อมาผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ลงพื้นที่ มาเร่งให้ตำรวจรีบตามหาพวกเขาให้เจอ พอเรื่องราวของเกลนเริ่มมีการพูดถึงกันหนาหูมากขึ้น สัตว์เลี้ยงงัวควายของชาวบ้านหายกันอย่างมากมาย พวกเขาวางแผนเตรียมพลปืนอาวุธครบมือ เรียกได้ว่าแทบจะไปรบกันเลยทีเดียว ระหว่างทางสตาร่าก็จะไปขอร่วมแจมด้วย ในตอนแรกบิลก็ไม่ยอมที่จะให้เธอไปครับ เพราะกลัวเกิดอันตรายกับเธอ แต่เธอก็ให้เหตุผลจนบิลยอมใจอ่อนในที่สุด ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ครอบครัวของไคลี่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันอย่างสนุกสนาน ไคลี่เธอก็คือหนึ่งในนักเรียนของสตาร่าล่ะครับ ในกลางดึกคืนนั้นบิลกับสตาร่าพร้อมกับผู้ว่าและนายตำรวจคนอื่นๆ รวมถึงชาวบ้านได้มาดักซุ่มรอกันในคอกงัว ตามความคาดการณ์ของบิลว่าเกลนอาจจะปรากฏตัวขึ้นในคืนนี้ แล้วเกลนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจริงๆ สภาพของเขาไม่ต่างจากก้อนเนื้อเดินได้ ที่มีหนวดยุบยับเต็มไปหมด เขาเข้ามาโจมตีงัวและลากงัวตัวนั้นเข้าไปในป่า ก่อนที่สตาร่าจะแอบย่องเบาไปหาเขา และเกลี้ยกล่อมให้เขาไปรักษาอาการเหล่านี้ มากับฉันนะที่รัก คุณกำลังป่วย คุณจะต้องได้รับการรักษา หนักขนาดนี้รักษาไม่ทันแล้วมั้ง ตำรวจกับชาวบ้านก็มารุมล้อมเขา แต่ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งยกปืนมาขู่เขา และพยายามคาดคั้นเขาเรื่องของแบนด้า เขาจึงไม่พอใจในความปากแมวของชาวบ้านคนนั้น ก่อนที่จะตวัดหนวดใส่ชาวบ้านคนนั้น จนตัวขาดครึ่ง ตำรวจพร้อมกับชาวบ้านเลยลุมยิงกระหน่ำใส่เขาไม่ยั้ง เขาจึงเลื้อยเตลิดหนีไปด้วยความเร็วแสง ตำรวจกับชาวบ้านแกะรอยไปจนถึงโรงนากลางป่า พวกเขารีบพังประตูเข้าไป แล้วก็ได้ช็อกกับภาพที่เห็น พวกเขาได้พบกับแบนด้าในสภาพที่อ้วนฉุเหมือนกับลูกบอลขนาดยักษ์ ตัวของเธอใหญ่เต็มพื้นที่ขนาดของโรงนา บิลเข้าไปถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เธอบอกกับเขาว่าเธอหิวอย่างมาก หิวจนแทบคลั่ง ช่วยหยิบตัวฟอสซัมที่นอน planking ตรงนั้นที ก่อนที่เธอจะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ตัวของเธอก็ได้ระเบิดแตกออกมาราวกับลูกโป่งในงานวัด พวกเขาพบว่ามันเต็มไปด้วยไส้อั่วที่มีชีวิต แต่ผมขอเรียกหนอนน้อยก็แล้วกัน เดี๋ยวติดเหลืองอีก ขอบ่นหน่อยเถอะ ทุกวันนี้ YouTube อย่างกับทุ่งลาเวนเดอร์ จะพูดอะไรก็ไม่ได้หนอนน้อยน่ารัก พวกมันได้เข้าไปในปากของวัลลี่ และนายตำรวจคนอื่นๆ รวมถึงชาวบ้านอีกด้วย บิลจึงรีบบอกกับทุกคนที่ยังเหลือรอดอยู่ให้รีบปิดปากซะ ถ้าไม่อยากให้พวกมันเข้าไปสไลด์ในลำคอ จากนั้นพวกหนอนน้อยน่า love จึงยกขบวนเข้าไปในเมือง สรุปคนที่ยังเหลือรอดอยู่ก็มีแค่บิล สตาร่าผู้ว่าและตำรวจหญิง ภาพก็ได้ตัดมาที่ไคลี่กำลังอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอมน้ำเน่าอยู่ แม่ของเธอก็มาเคาะประตูและบอกกับเธอว่าตัวเปื่อยแล้วมั้ง จากนั้นหนอนน้อยก็ได้เข้ามาในห้องน้ำและพยายามที่จะเข้าปากเธอ ไคลี่จึงใช้ฟันกัดมันเอาไว้ แล้วข้อมูลและความทรงจำของเผ่าพันธุ์ของพวกมัน อยู่ดีๆ ก็ได้โหลดเข้ามาในหัวของเธอ โดยไม่ได้ตั้งใจ รวมถึงความจำของเกนด้วย ก่อนที่เธอจะกระชากมันออกมาจากปากแล้วฆ่ามันได้สำเร็จ เธอจึงรีบแต่งตัวรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วพบว่าทุกคนภายในบ้านไม่มีใครรอด เธอจึงได้ปีนหน้าต่างกระโดดลงมาจากหลังคา หลังจากนั้นเธอก็ได้วิ่งเข้าไปหลบในรถ ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่โรงนา แล้วพบว่าวัลลี่หรือทุกคนที่ถูกหนอนไชเข้าไปในลำคอ ต่างมีความคิดร่างกายและจิตใจเป็นของเกนเพียงคนเดียวทั้งหมด พวกเขาพูดคุยกับสตาร่าเหมือนกับที่เกนพูดคุยกับเธอ ก่อนที่เธอจะยิง shotgun แสกหน้าของวัลลี่ ส่วนนายตำรวจหญิงก็ได้โดนอ้วกพิษของพวกมันจนสู่ขีดไป ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านของไคลี่อีกรอบ พบว่าพ่อแม่และน้องสาวที่ถูกพวกมันเข้ายึดร่าง พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายเธอให้จงได้ ก่อนที่บิลจะรีบมาช่วยชีวิตเธอไว้อย่างทุลักทุเล แล้วรีบพาไปขึ้นรถตำรวจ สตาร่ากับผู้ว่าที่วิ่งหนีพวกนี้มาจากโรงนา ก็ได้รีบตามมาสมทบกับพวกเขา บิลจึงรีบเรียกทั้งสองคนให้รีบขึ้นรถ ก่อนที่จะสตาร์ทรถหนีออกไป ระหว่างทางไคลี่ก็ได้บอกกับพวกเขาว่าตอนที่งับหนอนอยู่ ข้อมูลของพวกมันก็ได้โหลดเข้ามาในหัวของเธอ โดยไม่ได้ตั้งใจ เผ่าพันธุ์ของพวกมันมีอายุเป็นร้อยร้อยล้านปี คอยกัดกินชีวิตและทำลายอารยธรรมบนดวงดาวอื่นจนหมดสิ้นไปหลายดวงดาวแล้ว คราวนี้มันก็ได้ล็อกเป้ามายังโลกตามความประสงค์ของพวกมัน ทุกคนที่ถูกหนอนเข้าสิงจะไม่มีสิทธิ์รอด พวกเขาถูกกัดกินจิตใจและสมอง ก่อนที่จะค่อยๆถูกไปรวมร่างกับบอสใหญ่ก็คือเกลนพวกเขาก็ช็อกอย่างมากกับสิ่งที่ไคลี่พูดออกมา ก่อนที่พวกเขาจะถูกรถบรรทุกพุ่งเข้าชนเข้าอย่างจัง ก็คือพวกของเกลนผู้ว่ากับสตาร์ล่าที่นอนสลบอยู่ ก็ถูกพวกมันจับตัวไป บิลกับไคลี่ที่ยังมีสติอยู่ก็ได้รีบวิ่งหนีออกมาจากรถและรอดออกมาได้ พวกที่ถูกหนอนเข้าสิงก็จะค่อยๆทยอยกันมารวมตัวเข้ากับเกนมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ร่างของเขามีขนาดใหญ่มากขึ้นไปอีก บิลจึงบอกให้ไคลี่หลบอยู่ตรงนี้ก่อน เขาจะไปเอาระเบิดกับปืนที่สถานี บิลก็ได้เข้ามาในสถานีแล้วก็ได้พบกับกวางกลายพันธุ์ได้เข้ามาโจมตีเขา ไคลี่ก็ได้มาช่วยเขาไว้ได้ทัน โดยการใช้ถังดับเพลิงฟาดไปที่กวางตัวนั้น ภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านของสตาร่า แล้วได้พบว่าเกนได้แต่งตัวให้เธอด้วยชุดนอนตัวนั้น ที่เธอเคยใส่มาง้อขอคืนดีเขา ก่อนที่ภาพจะตัดสลับกลับมาที่ผู้ว่าฟื้นตื่นขึ้นมาในห้องใต้ดินที่บ้านของเธอ มันทั้งมืดและเหม็นอย่างมาก เขาจึงจุดไฟแช็กแล้วตกตะลึงกับภาพกองศพเป็นภูเขา ก่อนที่เขาจะพยายามปีนป่ายและปีนขึ้นมาจากห้องใต้ดิน เกลนก็ไม่ยอมให้เขาหนีไป และได้ฉีดสเปอร์ไปที่ร่างกายของเขาเหมือนกับที่เคยทำกับแบนด้า อีกไม่นานตัวของเขาก็จะพองเหมือนกับเธอ ผู้ว่าจึงรู้สึกหิวอย่างมากก่อนที่จะกัดกินเนื้อดิบสดๆ สตาร่าได้ฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วได้คว้าหวีด้ามแหลมๆพกติดตัวไปด้วย และได้พบว่าระหว่างทางถูกประดับประดาไปด้วยรูปคู่เธอกับเกลน เธอจึงตีเนียนหน้าเศร้าเดินไปหาเขา ตัวอะไรวะน้า พยายามพูดเกลี้ยกล่อมเขา เราอยู่ร่วมกันได้ โดยที่คุณก็ทำเรื่องของคุณไป ก่อนที่เธอพยายามเหมือนจะจูบเขา แล้วได้คว้าหวีด้ามแหลมมาแทงที่คอของเขา เกนจึงตกใจก่อนที่จะใช้หนวดของเขาฟาดเธอกระเด็นกระดอน ระหว่างนั้นบิลกับไคลี่ก็ได้พังประตูเข้ามา แล้วได้พบกับผู้ว่าเขาขอร้องให้บิลช่วยฆ่าเขาให้ตุยๆไปซะ ก่อนที่บิลจะพยายามปาระเบิดใส่แกลน แกลนจึงใช้หนวดฟาดบิลกระเด็นกระดอนไปพร้อมกับระเบิด แล้วระเบิดมันก็ได้ล่วงน้ำไป ก่อนที่มันจะระเบิดตุ้ม จากนั้นแกลนก็ได้ใช้โซฟาทุ่มไปที่ไคลี่ ก่อนที่เขาจะใช้หนวดสปอร์ทั้งสองจ่อไปที่ร่างกายของบิล แต่บิลก็จับอีกหนวดไว้ได้ เขาจึงคว้าถังแก๊สเสียบเข้ากับหนวดอันนั้นอย่างทุลักทุเล ไอเดียโคตร genius แก๊สมันก็ได้พุ่งตรงไปยังตัวของเกลน เขาจึงรีบดึงหนวดสปอร์ของตัวเองกลับมา พร้อมกับพาร่างของบิลติดมาด้วย บิลจึงขอร้องให้สตาร่ารีบยิงเขาซะ เพราะกูไม่ไหวแล้ว เธอจึงตัดสินใจยิงไปที่เกลน ก่อนที่ตัวของเขาจะระเบิดแตกออกมาราวกับลูกโป่งในงานวัดอีกแล้ว บรรดาพวกคนที่ถูกหนอนน้อยหน้าเลิฟเข้าสิง ก็ได้ตุยไปพร้อมกับเกลนบอสใหญ่ของพวกเขา สตาร่าจึงเดินมาหาบิลเพื่อดูว่าเขาตุยไปหรือยัง บิลก็ได้บอกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังหายใจสบาย พร้อมยิ้มด้วยอำนาจ ไคลี่ก็ได้โผล่ออกมาจากโซฟา แล้วบอกว่าตัวเขาพองไม่ได้หรอก เพราะมันต้องเสียบพร้อมกันทั้งสองหาง พวกเขาทั้งสามเดินออกมาจากบ้านเพื่อลากสังขารเดินไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง ถ้าผมเห็นก็จะมาตอบให้ทันที แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ดูแล้วได้อะไร ช่วงข้อคิดจากหนัง อย่าฝืนทนทำสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและเป็นไปไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เราเป็นขี้ปากของคนอื่น และไม่มีความสุขไปซะเปล่าๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ